สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆกลางทุ่งนาของจังหวัดเลยอะครับ ถึงเวลาก็มาให้หัวอาหารปลาคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย น้ำก็บกไวไวครับเบิ่ง บกไวดีครับพี่น้องเอ้ย มันลมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ด มกราล่ะครับ หมดเดือนมกราแล้วพี่น้องเดือนหน้าก็เดือนกุมภาเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆครับ มื้อเช้าก็หนาวๆนะครับเนาะ หมอกแห้งๆครับ ก็เลยมาให้หัวอาหารปลาสวยๆจักหน่อยครับ ถ้าให้แต่เช้าเขาก็บ่ค่อยกินเนาะครับเนาะ แต่ส่ำนี้ก็บ่ค่อยกินให้ผมอยู่ครับนี่ เบิ่งครับเบิ่งน้ำบกไวๆครับ ว่าสิเอาปลามาลง ก็เบิ่งน้ำแล้ว จักหน่อยก็เดือน เข้าหา หน้าแล้งแล้วผมก็เลย เป็นห้าสิบห้าสิบอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าจักหน่อยก็เดือนพู้นกว่าจะฮอดเดือนเมษากว่าจะฮอดหน้าฝนพฤษภา น้ำมันก็ออกบ่ออยู่ล่ะครับแต่มันก็ออกบ่หลายเนาะครับเนาะเพราะว่า ผมก็บ่ได้ขุดใหม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าขุดใหม่นี่พันธุ์ปลาลูกปลาต่างๆก็สิได้ เสียหายหลายนะครับเพราะว่าผมเสียดายลูกปลา กับเสียดายปลากว่าจะได้มาเริ่มต้นกว่าเขาสิได้ นี่ถ้าขุดรอบนี่ มันต้องเฮ็ดให้น้ำบกหมดเดะครับแล้ว สิ่งที่เลี้ยงไว้เดะครับบัดนี้เขาจะใหญ่บ่ครับนี่ล่ะผมก็เลยบ่ บ่อยากขุดรอบใหม่ล่ะพี่น้อง ว่าก็จะได้มาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่มาเอาปลามาลงกว่าจะได้ปลา กว่ามันสิแพร่พันธุ์อยู่ในสาอีกโอ๊ยผมก็เลย บ่ขุดรอบพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วง สายๆจักหน่อยพี่น้องมาทักทายเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะครับเนาะ มื้ออื่นก็วันที่หนึ่งกุมภาแล้วจั่งใดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านล่ะครับผม เฮงปังมั่งมีเด้อครับเด้อมื้ออื่นก็ขอให้เป็นเศรษฐีใหม่ของเมืองไทยเนาะครับเนาะ ม่วงกำลังจะออกดอกครับ ที่จริงมันก็ออกลูกแล้วครับช่วงหนึ่ง ลมมาครับหน่วยน้อยโล้นเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ออกดอกใหม่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่กลางทุ่งนาของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ ได้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านล่ะครับ ทำงานอย่างมีความสุขเด้อครับสนุกไปกับสิ่งที่เราทำล่ะครับเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้เรามีความสุข เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้ครอบครัวมีความสุข ทำไปเลยครับที่สำคัญก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะครับเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนครับผมมาทักทายพี่น้อง ยามเช้าๆบรรยากาศยามเช้าๆอยู่กระชังปลากลางทุ่งนา ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม